ประเด็นฮอตวันนี้จะมาพูดถึงผลดีผลเสียในการที่ SCB ยกเลิกแอป
อือฮึ
Robinhood ค่ะ
ค่ะ
แอป Robinhood เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแอปหนึ่งที่เข้ามาช่วยผู้ประกอบการในช่วงเวลาโควิด -19 ค่ะ ในช่วงนั้นก็เขาก็เปิดแอปนี้กันขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นก็คือพอเขาคิดค่า GP น้อยกว่าแอปอื่นๆเนี่ยก็ทำให้เกิดผลขาดทุนต่อเนื่องค่ะพี่มน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่ปี 63 64 65 ต่อเนื่องถึง 66ปี 66 เนี่ยขาดทุนสูงถึง
อืม
2,100 กว่าล้านบาทนะคะ แล้วก็เลยมีการประกาศยุติบทบาทของแอปนี้ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลา 2 ทุ่ม ผลขาดทุนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ ทางด้านของตัวหุ้นเองก็อาจจะเป็นรับผลเรื่องนี้เล็กน้อย เมื่อวานนี้เนี่ยราคาของหุ้น SCB ก็ลงไป 50 สตางค์นะคะ ไปปิดกันที่
ค่ะ
106 บาท ความเห็นของหยวนต้าที่วันนี้นำมาค่ะ เขาก็ออกบทวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าหากว่า SCB เนี่ยเขามีการยุติเรียบร้อยแล้ว จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับตัวหุ้นของ SCB ค่ะ ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ค่ะ
ข้อดีแน่นอนพอ หุ้นที่ได้ตัดเรื่องของธุรกิจที่ขาดทุนในเครือออกไปเนี่ยก็ทำให้สามารถมีเงินนำไปต่อยอดในธุรกิจอื่นๆได้
อืม
ในช่วงนี้เวลาของแบงก์เนี่ยก็คือมองไปที่เรื่องของพวกการลงทุน virtual bank
ค่ะ
ตัวนี้เองค่ะเงินที่เขาขาดทุนประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทต่อปีเนี่ยก็อาจจะเอามาช่วยเสริมทัพ
ค่ะ
ในธุรกิจใหม่ๆของเขาได้ อันนี้เป็นส่วนของผลดีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อมีการปิดตัวของแอปก็มองไปถึงเรื่องของการตั้งค่าใช้จ่ายด้อยค่าทรัพย์สินของ Purple Venture ซึ่งก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ SCBX ที่เขาดูแลเรื่องของแอปพลิเคชัน Robinhood เนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็ต้องทำเรื่องของการตั้งค่าใช้จ่ายด้อยค่าเนี่ยเข้ามาในงบกำไรขาดทุนด้วย ซึ่ง SCB ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกับทาง auditor ว่าจะต้องตั้งด้อยค่าเป็นจำนวนเท่าไหร่
อืม
แต่หากว่าพิจารณาจากมูลค่าสินทรัพย์นะคะของ Purple Venture ในปี 66 ที่อยู่ที่ 3,532 ล้านบาท ทำให้มองว่า worst case กรณีร้ายที่สุดเนี่ยประเด็นนี้จะส่งผลกระทบต่อประมาณการราว 2,699 ล้านบาท ภายใต้สมมติฐานตั้งด้อยค่าเต็มมูลค่าของสินทรัพย์ที่
ค่ะ
3,532 ล้านบาทนะคะหักด้วยผลขาดทุนของ Purple Venture ที่คาดว่าจะลดลงไป 833 ล้านบาท หลังจากการหยุดให้บริการในวันที่ 31 กรกฎาคม อันนี้ทางหยวนต้าเขาคำนวณผลขาดทุน 5 เดือนนะคะ หลังจากที่มีการหยุดให้บริการ ก็จะคิดเป็นผลกระทบต่อปริมาณการกำไรสุทธิปี
ค่ะ
67 ราว 2,699 ล้านบาท หรือลดลง 5.9% จากประมาณการเดิมของหยวนต้าที่มองไว้ที่ 46,037 ล้านบาทเบื้องต้นค่ะฝ่ายวิจัยเขามีการสอบถามไปยังบริษัทค่ะเบื้องต้นคาดผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงทั้งทางบวกและลบเนี่ยเขาบอกว่าทาง SCB ตอบมานะคะว่า
ค่ะ
จะชดเชยกันได้พอดีทำให้มีโอกาสที่ผลจากการตั้งด้อยค่าสินทรัพย์ของ Purple Venture จะต่ำกว่าที่คาดการไว้ แต่ว่าแน่นอน พอตัดเรื่องของผลขาดทุนออกไปก็จะส่งผลดีต่อบริษัทในระยะยาวทำให้มองว่าหากราคาปรับตัวลงจากความกังวลต่อค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจะเป็นแค่ในช่วงระยะสั้นเท่านั้น จึงมองว่านี่ก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่เป็นจังหวะการลงทุนที่น่าสนใจ เพราะแม้จะหักค่าใช้จ่ายด้อยค่าในกรณีที่แย่ที่สุดแล้วเนี่ย SCB ก็ยังจะมีความสามารถในการที่สามารถจ่ายเงินปันผลได้ค่ะ ซึ่งแต่ละโบรกก็มองต่างกันนะ ของหยวนต้าเองค่ะมองว่าความสามารถในการจ่ายปันผลปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7% ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเองตัวหุ้นเขาก็ยังมีupside อยู่นะคะที่ 20.8% จากมูลค่าพื้นฐานของปี 67 ก็คงคำแนะนำซื้อค่ะให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่
อืม
128 บาทค่ะ อันนี้ก็เอามาฝากกันเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องที่ผู้บริโภคให้ความสนใจ แต่จริงๆแล้วมันส่งผลต่อเรื่องของตัวหุ้นด้วย
ค่ะ
เพราะเขาเป็นหนึ่งในธุรกิจของทาง
อ่า
SCB ค่ะพี่มน
ค่ะ